นี่อยู่สักเก่า แล้วเหมือนกันกับครับอยู่
แต่ราคาข้าวก็ต่ำอยู่ดอกครับช่วงนี้ ก็ 6 บาทกว่า เดี๋ยวนี้รถเกี่ยวเฮาก็ ราคาเกี่ยวก็อยู่ประมาณ 600 ต่อไร่นะครับผม แต่ว่าบัดนี้นี่น้ำมันก็จะแพงจักหน่อยอยู่ แต่ว่าก็ซ่อยเหลือเกษตรกร เพราะว่าเกษตรกรของเฮามันได้ลงทุน เดี๋ยวนี้คือค่าปุ๋ยแพงครับ ค่าปุ๋ยเดี๋ยวนี้ยูเรียก็อยู่ 1,550 บาทครับ เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าแพง ก็คนก็เลยก็บ่อยากเล่นปุ๋ยปานใด เพราะว่าราคาข้าวก็จักสิเป็นจั่งใดนั่นแหละครับ บัดนี้นี่ก็ได้แปรขาดทุนนั่นแหละครับ <laughs> ก็ทรงตัวได้ ผมก็บ่ขึ้นราคาย้อนหยัง เพราะว่าผมก็เป็นเกษตรกรคือกัน แล้วก็ผมก็มีรถเกี่ยว ก็ซ่อยเหลือพี่น้องเฮาไป ชาวนาไปเรื่อยๆครับผม การเก็บเกี่ยวนาปรังนี่สิอยู่ 600 ปกติอยู่ครับ สิบ่ขึ้นราคาการเกี่ยว เพราะว่าราคาข้าวก็บ่ขึ้น ก็หลีโตนไถนานำ เพราะว่าคันเฮาสิเอาแพงค่าเกี่ยวเข้าไป ไถนาก็สิบ่เหลือหยังแหมครับผม เพราะไปซ่อยเกษตรกรบ้านเฮา พี่น้องเฮาให้ราคาได้เงินใช้จักหน่อย <laughs>